ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ อู่ พ.เจริญพัฒนานะครับ สังกัดของป๋าตุ้ยจัดให้นะครับ มาส่งรถตีดินคันใหม่นะครับ ให้กับลูกค้าที่ บ้านแดน เขาหน่ออำเภอบรรพตพิสัยนะครับ จังหวัด นครสวรรค์นะครับ นี่คันนี้คันใหม่นะ คันนี้พิเศษมีใบดันหน้าด้วยนะครับ อันนี้เป็น เครื่อง K13 ครับ เครื่อง K13 ปั๊มตัวเดินเป็น อีตันแฝด23นะครับ ปั๊มอีตัน แฝด ตัวเดินเป็น 12 HT KEC ใหม่นะครับ แล้วก็ มอเตอร์ใช้เป็นมอเตอร์อีตัน23สเตอร์หลัง 29ครับล้อนำ20 roller 11ลูกนะครับลูกล่าง ลูกบน2ลูก หัวแอร์ปรับอากาศครับ หาง 3 เมตรนะครับ15เขียงใบใหญ่ คันนี้ เป็น15เขียงใบใหญ่นะครับ มืดไปหน่อยนะพอดีเขาเอาเข้ามาในบ้านแล้ว ถังน้ำมันก็น่าประมาณ180 ลิตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในห้องของคนขับนะครับก็จะเป็น ชุดเครื่องเสียงนะครับชุดเครื่องเสียง แล้วก็ เป็นแอร์ปรับอากาศนะครับ แล้วก็เราจะมี จอให้ถึง3จอนะครับ เรามีกล้องให้ นี่เป็นกล้อง ผานหลังนะครับโรตารี่หลังตัวปั่น และนี่ก็เป็นกล้องของใบดันหน้าครับใบดันหน้า อันนี้เป็น control ตัวเดินนะครับ ซ้ายขวานะ ตัวเดิน แล้วก็เป็นเกียร์นะครับ มี 5 เกียร์ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นปีกซ้ายกับปีกขวานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวโรตารี่หลังนะครับเนี่ย ตัวปั่นดินข้างหลัง เอาขึ้นเอาลง แล้วก็ตัวนี้เป็นของผานหน้านะครับ ใบดันหน้า นี่ ใบดันหน้า ตัวนี้เป็นคันเร่งนะครับ คันเร่ง คันเร่งคันเบา แล้วก็เป็นวัดรอบครับ วัดรอบแล้วก็เป็นวัดอุณหภูมิ แล้วก็เป็นวัดแบตครับ แล้วก็พวกสวิตช์ไฟต่างๆ แล้วอันนี้เป็นแอร์ครับ แล้วก็สวิตช์แตร K13 นะครับ 360 แรงนะครับ มาดูความเรียบร้อย ความเงา ความใสสะอาดนะครับ ของทางด้านของตัวปั่นข้างหลังนะครับ ตัวตีดินนะ นี่ ของเราเก็บรายละเอียดทุกจุดนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามเลยนะ สำหรับของ พ.เจริญพัฒนาสังกัดป๋าตุ้ยนะครับ เราทำออกมาได้เรียบเนียนสะอาดตานะครับ แล้วก็ดีไซน์ทันสมัยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าสามารถสั่งได้หมดนะครับ จะเอาคาดไว้ข้างล่าง ไว้ข้างล่างเลสแผ่น หรือจะเอาไว้ข้างบนเลสแผ่น หรือจะเอาเป็นคาดเหล็กคาดเลส หรือว่าตรงนี้จะใส่คาดด้วยก็สั่งได้หมดนะครับ ก็จะเอายังไง เครื่องก็สั่งได้ เอา P11 K13 หรือว่าเครื่องจะเอามาก็ลดราคากันไปครับ ราคาค่าตัวคันนี้ก็อยู่ 1,800,000 นะครับ 1,800,000 ก็ roller เป็นแมงป่องนะครับ roller โซ่เป็นซีฟามาให้นะครับ ใบแท็กอย่างดีนะ สำหรับน้ำหนักตัวรถของเราก็อยู่ที่ประมาณเกือบๆ 8 ตันนะครับ น้ำหนักของตัวรถ นี่ก็เป็นหม้อน้ำสแตนเลสนะครับ ก็เดี๋ยวติดตามในคลิปหน้า เดี๋ยวน่าจะไปลองตีนะครับ โอ้ พอดีแดดออกแล้ว เมื่อเช้านึกว่าฝนจะตกทั้งวัน แดดออกแล้ว อากาศแจ่มใส เดี๋ยวจะไปลองตี น่าจะไปลองนะ เดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็จะรีวิวอยู่ที่บ้านไปก่อน สวยงามครับสวยงาม ครับก็คลิปนี้เดี๋ยวจบไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนลองตีลุงน่าจะได้ไปลองตีไหม เดี๋ยว ลองตีในคลิปหน้านะครับ แล้วคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า นี่แค่มารีวิวสเปคคร่าวๆไปก่อน เดี๋ยวไปดูลองตีจริงกันเลยเราไม่พูดเยอะเนาะ ไปครับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ